ครับก็กลับมาพบกันอีกนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ ขอนำนะครับนำเสนอนะครับ มีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับสี่เล่มนะครับเป็นมีดแบบพกพานะครับ เป็นยุคเก่ายุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับผม เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นฝักไม้เขากวางนะครับผม นี่นะครับผม เป็นฝักไม้เขากวางนะครับ ฝักรวมด้ามนะครับนี่นะครับความยาวของเขาทั้งหมดนะครับอยู่ที่สิบนิ้วเลยนะครับผม เป็นมีดแบบพกพาทั้งสี่เล่มนะครับ กันรัด ด้ามตรงนี้เป็น ทองเหลืองนะครับทำจากทองเหลืองนะครับ นี่นะครับดูความเก่าของทองเหลืองโบราณนะครับนี่นะครับที่เก่าแบบธรรมชาตินะครับผ่านเวลา มานานหลายสิบปีนะครับรวมร้อยปีนะครับผม ความยาวของใบมีดนะครับ นี่นะครับดูการยุบการแห้งของไม้นะครับดู ความเก่า ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นลายน่องสิงนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ นะครับสังเกตให้ดีนะครับดูความเก่านะครับดูคราบไคล จากธรรมชาติที่จับใบมีดนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับข้างก็แห้งนะครับแน่นด้วยนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับ รอยร่องตอกด้วยมือนะครับรอยเซาะรอยตอกด้วยมือนะครับน่องสิงนะครับ นี่ครับร่องเลือดลึกนะครับลายกระดูกงูชัดเจนนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ห้านิ้วเอ้ยเฉพาะใบมีดยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ครับเรามาคลิปนี้เรากลับมาดูมีดแบบพกพานะครับ เมื่อคลิปก่อนๆที่ผ่านมาผมรีวิวแต่ ของใหญ่ๆนะครับเป็นมีดดาบมั่งเป็นควานช้างมั่งนะครับ วิคลิปนี้เรามาดู มีดแบบพกพานะครับนะครับมาชมเล่มที่สองนะครับนี่นะครับ ทำไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ แต่ด้ามแกะเป็นหัวพญานาคนะครับแกะเป็นพญานาคนะครับผม นะครับความยาวฝักรวมด้ามนะครับ ที่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับผม นี่ครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นทองเหลืองนะครับทำจากทองเหลืองนะครับนี่นะครับตัวสีทองเหลืองเก่านะครับ ตัวคราบไข่ธรรมชาติของเขาที่จับมานะครับ นี่ เจ้าของเดิมเจ้าของเก่าท่านก็เก็บรักษาไว้นะครับ ก็เก็บแบบชาวบ้านชาวบ้านนั่นนะครับ เพราะมีดทุกเล่มที่ผมไปหาบูชามาจากชาวบ้านนะครับตะเวนตะเวนหานะครับ แถวนครสวรรค์แถว จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ท่านได้ติดต่อมาผมก็ไปนะครับนี่นะครับดูความเก่า เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับนี่ครับบางที่ก็ชำรุดนะครับเพราะความ เก่าความ ยาวนานของกาลเวลานะครับที่ผ่านมานะครับเก้าสิบร้อยปีนะครับเก้าสิบถึงร้อยปีนะครับผม นี่ครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พกพาติดตัวนะครับ ป้องกันตนเองแคล้วคลาดนะครับ คุณไสยมนต์ดำนะครับ ที่แน่ๆนะครับลมเพลมพัดบ้านเรายังมีอยู่นะครับ คำว่าลมเพลมพัดนะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ คำว่าลมเพลมพัดก็คือ คนที่ทดลองวิชาที่ไปร่ำเรียนมานะครับ แล้ว ก็ปล่อยออกมา ทีนี้ ก็หามยำร้าย ไปเจอ คนที่ดวงตกนะครับดวงไม่มีสิ่งป้องกันนะครับเขาก็จะไป โดนไปเข้าตัวนะครับ คำว่าลมเพลมพัดนะครับ นี่นะครับ คนที่ลองวิชาคนที่ไปร่ำเรียนมาใหม่ๆอยากไปลองวิชาอยากจะลองวิชานะครับก็ปล่อยออกไปโดยไม่รู้ว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครมั่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับความเก่านะครับ ดูความเก่าของไม้นะครับ ไปนี่ครับมาชมใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับใบมีด ยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วเลยนะครับ นี่ครับ ผมขยับไปนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ลายน่องสิงนะครับดูรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ นี่นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนี่จะ ร่องรอยจะไม่สม่ำเสมอนะครับ นี่นะครับ บางที่ก็ลึกบ้างบางที่ก็ เขินขึ้นมาบ้างครับนี่นะครับรอยเขาจะไม่สม่ำเสมอสลับออกข้างมั่งนะครับแต่ก็ดูสวยงามนะครับธรรมชาตินะครับ ดูร่องเลือดนะครับ ร่องเลือด ลึกนะครับ นี่นะครับดูรอยตอกรอยเซาะด้วยมือเลยนะครับผมเดิมๆนะครับ ท่านหลวงพ่อท่านแน่นอนนะครับผม ความยาวนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับเฉพาะใบนะครับ นี่นะครับไม่ขึ้นสนิมด้วยนะครับดูเหล็กเขานะครับแม้การเวลาจะผ่านมานานนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับรอยตอกรอยเสาะด้วยมือเลยครับผม นี่ร่องเลือดนะครับ นี่ สวยงามนะครับลึกนะครับ คราบไข่ตามกาลเวลานะครับเก่าๆทำ ดูครั้งนะครับ ครั้งเก่าๆเดิมๆนะครับไม่โยกไม่คอนนะครับแน่นนะครับ สนใจทักทายติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มที่สามนะครับ นี่นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ ยาวที่สิบนิ้วนะครับ นี่ครับกันรัดด้วยทองเหลืองนะครับแหมรัดฝักด้วยทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เก่าๆทนจะ นี่นะครับ สีมาครึ่งใบนะครับผม น่องเลือดลึกนะครับ อักขระพระคาถานะครับตอก ลึกนะครับ นี่เลยนะครับผม ผมจะรีบหน่อยกล้องอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ต้องเลือดลึกนะครับ ใบมีดนะครับ อยู่ที่ห้านิ้วนะครับผม ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับติดต่อมาได้นะครับชมเล่มนี้เล่มสุดท้ายนะครับเล่มที่สี่นะครับ ที่เก้านิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ นี่นะครับ เก่าๆ สีมาเป็นลายน่องสิงเช่นกันนะครับผม นี่นะครับ รอยตอกรอยเสาะด้วยมือนะครับผม น่องเลือดลึกนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ใบมีดอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ดูข้างนะครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับดูข้างเก่าๆเดิมๆนะครับ ที่มากับคู่มีดเลยนะครับไม่มีการแต่งเติมใดๆนะครับ ทุกอย่างมาจากธรรมชาติธรรมชาติของเขาเลยนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ท้ายนี้นะครับขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ